你别搞了。 ให้ดีวะฉันขอได้ดียางฉันขอเธอสักอย่างจากเธอได้ไหมในวันที่ไม่มีฉันค่น You. Happy birthday. Happy birthday. นี้นะคะพี่เหมีวยวฝัมงบอกหน่อยว่าลิงน้อยรักหมาน้อยนะ<บ>นก็วันเกิดปีนี้ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะฟังพวกเราพูดอย่างเงี้ยก็ไม่ดีเท่ากับฟังพี่เหมียวพูดเองนะคะเดี๋ยวพบกับพี่เหมียวได้ดีกว่าะคะ่ะเชิญพี่เหมีววยวค่ะ